สวัสดีครับ ผมวีรพลนะครับ วิศวกรจากศูนย์ซ่อมปั๊มไฮดรอลิกและจัดจำหน่ายนะครับผมจาก V-Tech นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูตัวเกียร์ปั๊มตัวหนึ่งกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นตัวปั๊มของทางรถขุดนะครับผม PC 30-6 เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมครับ ก็เป็นตัวปั๊มของรถขุดขนาดเล็กครับผม ปั๊บ อันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราทำการส่งให้กับทางลูกค้าแล้วก็มาดู ตัวนี้กันหน่อยซิว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่ก็ของเจแปนนะผม หน้าตามันก็เป็นอย่างนี้ คู่นะครับเชื่อ ขออนุญาตลงก่อน นี่ก็เป็นตัวของเขา นี่ก็เป็นหน้าตาของเขานะ ก็จะสังเกตง่ายๆของเขาก็คือว่าเข้า2ผมเห็นไหมฮะเข้า2ออก3นี่ฮะตัวนี้ ตัวโคมัตสุตัวนี้นี่โมเดลเขาเห็นไหมฮะ ก็จะเขียนนี่ ฮึบ ตีตาโคมัตสุไว้เลยตรงนี้นะฮะ Made in Japan ส่วนตัวนี้ครับผมครับ พอร์ตตัวนี้ก็ สามารถที่จะต่อเป็นพอร์ตดูด3พอร์ตได้นะครับผมครับ ถ้าต่อเป็นพอร์ตดูด3พอร์ตก็จะดีกว่าเพราะว่าน้ำมันจะได้เข้าเต็มๆนะครับผม เวลาเขาหล่อเลี้ยงตัวเสื้อแล้วเนี่ยน้ำมันก็จะขาดค่อนข้างที่จะยากถ้าเราต่อตัว พอร์ตดูด3พอร์ตนะครับผม ตัวนี้พอร์ตออกครับ จุดที่ต้องระวังก็ไม่ได้มีอะไรนะผมครับโดยมากคือว่าเวลาที่เราทำหน้าแปลนนะผม ใส่เขานะผมเวลาเราต่อแฟงเนี่ยฮะก็ไม่ควรที่จะ ต่อด้ามโยกครับผมเพราะต่อด้ามโยกเนี่ยโดยมากเกลียวเขาก็จะเสียเป็นประจำเลยที่ผมเจอบ่อย เกลียวหลุดดึงออกมาเลยหรือไม่ก็เสื้อร้าวครับผมครับ เกิดจากการต่อด้ามโยกนี่ ดังนั้นก็จุดที่ต้องระวังก็มีกันอยู่ประมาณนี้ และก่อนที่จะใส่เข้าไปในตัว หน้าแท่นตัวเครื่องยนต์นะผมครับ ก็ดูตัวยอยยางครับผมครับที่ติดกับตัวเหล็กหน้าครับผมครับว่าเสียหายฉีกขาดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะมีรูปยอยยางที่เสียหายฉีกขาดเนี่ยให้ดูนะครับผมครับ อยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวจะดูความเสียหายอยู่ตรงนี้ นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับผมครับก็เราก็แค่กรอกน้ำมันนะผมครับ ก่อนติดตั้งเข้าไปในจุดนี้กับจุดนี้ก่อนแล้วก็ทำการหมุนเพลาครับผมครับ3รอบเพื่อให้น้ำมันเนี่ยฮะเลี้ยงตัวเสื้อก่อนนะครับผม พอน้ำมันเลี้ยงตัวเสื้อแล้วเนี่ยคราวนี้ มันก็พร้อมแล้วที่จะทำการแว็กน้ำมันเนี่ยเข้าไปในตัวมันนะผม หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทำการติดตั้งเสียบเข้าไปในตำแหน่งตัว เครื่องจักรนะผมหรือตัวรถขุด PC 30-6 ตัวนี้นะผมครับแล้วเราก็ทำการจ๊อกสักที2ทีนะผมครับเพียงเท่านี้นะผมครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ พร้อมที่จะใช้งานกันยาวๆผมสำหรับตัวเกียร์ปั๊มตัวนี้นะผมครับ โคมัสตัวนี้ นี่เลย ปึ้ง ลองดูนะผมปุ๊บมาตัวนี้เลยนะเจ็บแบนตัวนี้เลย และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะ สั่งซื้อหรือจัดหาพวกกำลังมองหาตัวเกียร์ปั๊มคุณภาพดีๆใส่รถขุดไม่ว่าจะเป็นโคมัตสุฮิตาชิ หรือแม้แต่พวกโกเบโคนะผมครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทางศูนย์ซ่อมปั๊มของทางเราได้นะทางเรามี วิศวกรไฮดรอลิกคอยให้คำปรึกษาและบริการนะผมครับและเดี๋ยวถ้ามีปั๊มตัวไหน ดูแล้วเนี่ยยอดฮิตหรือน่าสนใจอะไรก็จะมานำเสนอต่อๆไปในการติดตั้งและระมัดระวังมันนะครับผมครับครับสวัสดีครับ